เกษตรอีดอครับ คืออยู่เด้เนาะ นอนนี่นะ มันดกแห้งดิ มา
งามหัวเดียว มันขึ้นเต็มเลย โอ้ย งาม
ดกแห้งเลยวะ
ไผว่าบ่คือ
ก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เนาะ พี่น้องแฟนเพจ วันนี้พามาถอนมันสี่เดือน พอดีมันเบิดสัญญาพี่น้องเนาะหมดสัญญาแล้วสี่เดือนครึ่ง ว่าก่อนหน้านี้ปลูก ปลูกบักทั่วดินพี่น้อง เบิ่ง โอ้ เอา <laughs> นี่ความน่ารัก ความน่ารักของหัวมัน ห้องพื้นสิบหกแปดแปดเทื่อเดียวครับ ทิมเลย นี่ มันเบื้องเดียว ผู้เฒ่าเอาเขาโพดมาเสียบเฮี้ยงวะพี่น้องเพิ่นก็มาเอาหุ่นให้เทื่อหนึงแค่นั้นแหละครับ บ่ได้มากายจักเถื่อ นี่ <laughs> มันสี่เดือน